มันก็ ไม่นอนหมา ไอ้พี่เจอแล้วกู
ไหน
มันไม่เข้าไปในนี้หรอ
เออมันเป็นรูปูลมลองขุดดู
มันเป็นตัวยังไงเนี่ย
ปูก็เป็นปูตัวเล็กๆอ่ะ
อืม
วิ่งตุ๊บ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 เออ
อืม
น้ำทะเลลงแบบ เยอะมากเลยเช้านี้ ดู
เอ้ยพี่มันเข้ามาแล้ว
นางขุดปูลม เต็มเลยปูลมอยู่ในรู
ไหน
ขุดดูแล้วรูมันอยู่ไหน
เอ้า
นี่โน่นวิ่งไปโน่นแล้วนั่น เห็นไหมปูลมเห็นไหมวิ่งเพียวมากนั่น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 
ไม่ไหน
นี่นี่โน่นโน่นโน่น
ทำไมมันวิ่งเร็วกว่าปู
ก็ เขาก็บอกกับปูลมนะวิ่งวิ่งเร็วเลยนะ
ในตัวสีนั้นล่ะ
นี่ นี่นี่นี่ขุดออกมาตัวนึง นี่
พี่ในตัวนี้ก็มี พี่อย่าไปทำมันนะมันวิ่งไปอีกแล้วตัวนี้นั่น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 
นี่ ปูลมเต็มเลย